ญาณดุลพินิจ อ่าดุลพินิจหลังจากนั้นมาเนี่ยมันจะเป็นอุเบกขากับทุกสภาวะได้ ไปนั่งเบิ่งกองขี่เนี่ยเบิ่งเนี่ยแต่ก่อนน่ะเหม็น ขี่เดียดเดี๋ยวจับเบิ่งก็ครับ นั่งเบิ่ง เบิ่งซากหมาเน่าไปนั่งเบิ่งคือผีบ้าเด้ภาวนาเนี่ย คือผีบ้า แต่ว่าแม่นบ้าเด้เบิ่งข้างในไปเด้ ซาก ทีนี้เทียบของสวยเหมือนหลวงตามหาบัว เห็นไหม เอาภาพสวยภาพอสุภะอสุภะมาดู ทีแรกเดินเป็นอสุภะ จากนั้นมาจิตมันเป็นเห็นเป็นอสุภะ เอ๊ะทำไมมันไม่ไม่เกิดสภาวะที่มันมันขาดอย่างใดอย่างหนึ่งลองเอาสุภะมาดูสิ เอาสุภะจิตมันก็พยายามจะดึงเข้าไปหาอสุภะดึงอสุภะไม่ได้ไม่เอาเอาสุภะนี่แหละ มันเริ่มขึ้นเลยยิบยิบอ่าเห็นไหมมันหลบอยู่ มันหลบ จากนั้นมาก็เห็นไหมมันต้องมี จริงๆแล้วทั้งสุภะทั้งอสุภะเนี่ยมันเป็น มันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มันไม่ได้บอกว่ามันเป็นอสุภะมันไม่ได้เป็นบอกบอกว่ามันเป็นสุภะมันเป็นสภาวะของธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพ ทีนี้ก็นั่งดู ดูยังไงดูให้จิตมันไม่ ให้สังเกตที่จิตแล้วก็ตั้งคำถามสอบ ทวนถามดูเอ๊ะสิ่งนั้นเนี่ย มันตั้งมันชื่อมันว่าข้าพเจ้าคืออุจจาระข้าพเจ้านี่เหม็นมันมันได้บอกมันไหมมันข้าพเจ้าคือซากศพ มันไม่ได้บอก คือธรรมชาติหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันเสื่อมสภาพแล้วก็สลาย เมื่อมันสลายเนี่ยบางอย่างมันก็จะเริ่มเน่าแต่ต้นไม้มันก็เริ่มผุปวกกินแต่คนหรือว่าสัตว์มันก็จะเริ่มเน่าเพราะมันต้องเสื่อมสลายไปสู่ธาตุไปตามธรรมชาติของมัน แต่สภาวะนี้มันกำลังเปื่อยกำลังเน่าคือธาตุน้ำมันกำลังละลายไปกำลังแยกออกเข้าใจป่ะ ธาตุน้ำน้ำมันกำลังจะซึมระเหยออก ก็นั่งดู แต่มองดูสัตว์ชนิดหนึ่งสัตว์มีอยู่สองชนิดที่อาศัยอยู่ในนั้น และสัตว์ที่บินได้ก็มีก็คือแมลงวันสัตว์ที่บินไม่ได้ยังไม่บินไม่ได้คือลูกของแมลงวันคือหนอนที่ชอนชัยอยู่ในนั้น เขากินได้อย่างร่าเริง เขามุดได้อย่างร่าเริง เขามีจิตใจชื่นแช่มที่ได้มุดใน ซากเน่าอย่างนั้นแม่นบอก มวนหลายเด้ หนอนน่ะมันว่ามวนหลายแล้วลองเคลียร์มันออกโอ้มันเฝ้ามุดเขาหาเรา เราก็สังเกตจิตนั้นน่ะแล้วสังเกตจิตเราที่แสดงกิริยา จนกระทั่งมัน มันสภาวะมันก็จะเกิดมันจะเกิดสภาวะหนึ่งในจิตเรานี่แหละมันจะเกิดสภาวะที่ตัด สุภาและอสุภะ ไม่มีไม่เป็น มันเป็นที่จิตไปแสดงออกมันจะไม่มาเห็นตรงนั้นมันจะเห็นจิตเป็นตัวแสดงออก ความเกลียดความเบื่อความหน่ายความเหนื่อยหน่ายสิ่งต่างๆนี่ไม่ได้เป็นอารมณ์นะ ซากเน่าไม่ได้เป็นอารมณ์ ความสวยไม่ได้เป็นอารมณ์อะไรก็แล้วแต่ไม่ได้เป็นอารมณ์อารมณ์นี้เกิดจากที่นี่นี่ที่ปรุงแต่งปรุงแต่งเพราะยังหลงว่ามันเป็นมันมีมันคือนั่นคือนี่จริงๆแล้วสภาวะธรรมชาติ ไม่มีอะไรตัดสินเขา ผู้ที่ตัดสินอยู่ที่นี่ เมื่อพิจารณาไปพิจารณามามันจะลงมันจะลงมาที่นี่หมดเลย มันจึงโอ้นี่พระเจ้าว่ามโนเศรษฐามโนมายาทุกอย่างเกิดจากตัวนี้ตัวมโนนี้ จะดีจะร้ายจะเกลียดจะโกรธ จะชอบจะรักจะชังมันมาจากนี่หมดเลย นี่ ทุกอย่างจึงถูกรวมเข้ามาที่นี่รวมเข้ามาที่จิตนี่ เพราะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นถ้าเราอยากภาวนาแผลเกิดก็ตามอะไรเกิดก็ตาม ให้สังเกตมาที่จิต และเอาถ้าจิตยังหลงอยู่ก็เอาจิตออกไปเรียนรู้ตัวนั้น ให้มันชัด เมื่อเรียนรู้ตัวนั้นชัดแล้วมันรู้ชัดตัวนั้นแล้วมันจะถอนได้ มันถอนได้ อย่าไปตั้งเจตนาจะถอนนะตั้งใจเจตนาที่จะเรียนรู้ เดี๋ยวมันถอนเองมันถอนเมื่อมันรู้มันรู้ชัด มันก็เหมือนเราจับไฟนั่นแหละ ถ้าจับดูรู้ว่ามันร้อนเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ถอนเองชักมือกับหลดมันร้อน แม่นบอก อ่า ในเมื่อรู้ว่าอ๋อเหตุแห่งทุกข์ก็คือเราไปว่าไปยึดไปสิ่งต่างๆเนี้ยมันก็รู้ว่า ทำไมต้องไปว่ามันไปยึดมัน เพราะมันหลงทีนี้มันก็ดุลพินิจจนกระทั่งมันเห็นชัดเรียบร้อยอ้าว แท้ๆมันอยู่ที่นี่ทีนะสิ่งเหล่านั้นไม่ไม่ได้เป็นอารมณ์ไม่ได้หลงเขา ที่หลงก็คือจิตนี้ออกไป ให้ความหมายเนี่ยมันจะเริ่มตัดสินมันตัดสินปุ๊บมันก็ประมวลรวมเข้ามาข้างใน เพราะนั้นมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ ให้สังเกตที่จิต ถ้าจิตยังหลงในมีอารมณ์ในวัตถุเหล่านั้น ก็ดูวัตถุเหล่านั้นแหละเอาวัตถุเหล่านั้นแหละมาเป็นครูมาเป็นเครื่องฝึก เห็นไหม เพราะนั้น พระเจ้าท่านบอกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจที่กระทบรูปรสกลิ่นเสียงมันก็ต้องกระทบแต่ว่าเมื่อกระทบแล้วมันเป็นอารมณ์นี่เพราะฉะนั้นต้องเอารูปรสกลิ่นเสียงนั่นแหละมาฝึก ฝึกจนเห็นแจ้งในรูปในรสในกลิ่นในเสียงหลงสิ่งใดให้พิจารณาสิ่งนั้น พิจารณาจนมันคลายหลงแต่ส่วนมากเราไม่พิจารณาแล้วมีแต่ เออระเหยลอยชายไปตามมันใช่ไหมไม่ได้พิจารณาเพื่อจะถอนออกจากมัน นี่ เราทั้งหลายมันจึงท่องเที่ยวอยู่ตลอดหาที่สุดไม่ได้ นี่เพื่อจะผู้หลงโลก รูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยเป็นของโลกอยู่แล้ว ถ้าหลงในรูปรสกลิ่นเสียง มันก็หลงโลกพระเจ้า ถ้าถอนออกจากโลกก็ต้องถอนออกจากรูปรสกลิ่นเสียงก็ต้องพิจารณารูปรสกลิ่นเสียงนั่นแหละ แล้วจะเห็นว่ารูปก็ตามรสก็ตามเสียงก็ตามที่มันเกิดอาจารย์ชอบเงี่ยหูฟังเลยนะเมื่อก่อนเพลินเตลิดเปิดเปิงไปตามพักหลังนี่แยกเลย เอ๊ะไอตัวนี้ทำไมมันมีอาการ เพลงเศร้ามันก็เศร้าตามเพลงนี่ก็เอ๊ะเศร้าเพลงเศร้ามันเศร้าไหม ตัวเพลงมันเศร้าไหมไปนั่งดูดีๆนั่งฟังดีไอ้เพลงสนุกมันสนุกไหม มันสนุกจริงไหม นั่นมันบอกว่าข้าพเจ้าสนุกนะ เฮ้ยมันว่ามันเองบ่ ฮะ มันไม่ดูแล้วเริ่มสังเกตนะถ้าหลงตัวไหนจะสังเกตตัวนั้น สังเกตดูอารมณ์ที่จิต พอสังเกตไปสังเกตมามันจะแยกแล้วเริ่มแยกเอ๊ะว่าสิ่งเหล่านั้นมัน มีองค์ประกอบอะไรบ้างมันจะเริ่มแยกหาองค์ประกอบ เมื่อมันเข้าใจแล้วมันถอนเองได้ป่ะนี่หลังจากนั้นเนี่ยเสียงตึมๆเอ้าเมื่อก่อนเพลงแบบนี้ มันเศร้าเว้ยเมื่อก่อนเพลงแบบนี้มันฟังแล้วสนุกในข้างใน ที่มันปิดกั้นจริงๆมันถอนจริงๆแล้ว มันจะไม่มีอารมณ์กับสิ่งเหล่านั้นมันฟังมันได้ยินมันไม่ได้ฟังนะมันได้ยินก็ยินยินได้ยินแม้ฟังตั้งเจตนาฟังให้มันเพราะยังไงมันก็เพราะไม่ขึ้นมันไม่ขึ้น จิตนี้ให้มันออกไปไปหามันไม่ไปอ่ะมันไปไม่ได้ มัน มันแปลกอยู่นะ แต่พวกเฮาเป็นยังไงนะ เพลงมวนเนี่ยอยากฮอนดากใส่ กูอยากกลับไปเป็นหนุ่มอีกเด้เนี่ย <laughs> อยากย้อนหาอดีตคือเอาอีกนี่เห็นไหมมันหลง นี่ไม่งั้นเราจะ ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ท่องเที่ยวอย่างนั้นแหละเข้าใจไหมเพราะนั้นการหยุดการท่องเที่ยวก็คือ ตัวปัญญานะ ไม่ใช่ตัวสมาธิ แต่สมาธิเป็นเครื่องหนุนอยู่เป็นเครื่องหนุน เพราะนั้นพระเจ้าเรียกว่าศีลสมาธิปัญญา อ่า ปัญญาคือดุลพินิจนี่แหละ หลงบอกโก้เขาเบิ่งบอกโก้เด้เบิ่งบอกโก้ดีๆหลงหยังหลงหนังมันดีหลงขนมันดี อ๋อธรรมดาเป็นกุศลอันนี้ ถ้าก็ดูแลกันเพราะเป็นกุศลและจิต อืมเป็นการเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันก็เรียกว่าการอยู่กันในสังคมสมมุติกัน ทีนี้เมื่อเข้าใจตัวนั้นเข้าใจตัววิมุตติ มันก็ย้อนออกมาว่าแล้วเราจะอยู่กับสมมุติ โดยเหตุแบบไหนเอาขันธ์นี่เป็นของสมมุติรูปในประสงค์สมมุติไม่ได้ยึดก็จริง แต่ว่าขันธ์นี่ต้องมันต้องอาศัยลมหายใจอาศัยลมใช่ไหม ธาตุดินคืออาหารธาตุน้ำคือน้ำดื่ม ก็ดูแลไปจนกว่าธาตุนี้มันจะสลายไปสู่สภาพ ก็เอาธาตุนี้มาทำประโยชน์สงเคราะห์ สงเคราะห์ด้านธรรมและธรรมะสงเคราะห์ สงเคราะห์ด้านโลกด้านสมมุติด้านเสนาสนะสงเคราะห์เขาทำกันไป นะ ไม่ได้ทำด้วยความเหนื่อยยากลำบากนะไม่ได้คือมีความลำบากในใจ ร่างกายมันลำบากอยู่ แต่ก็รู้ว่าลำบากอยู่ นะแต่ว่าลำบากในใจมันก็ไม่เกิดไม่ปรากฏไม่หงุดหงิดเนี่ยมันไรจะเซ็ตยังไม่มีมันไม่มีอย่างนั้นก็ทำไปอย่างนั้นแหละ อ่า มันไม่มีอารมณ์ อ่าแต่ถ้าเมื่อก่อนทำนะ เมื่อก่อนทำทำนี่น้อมเป็นกุศล เมื่อก่อนเราจะไม่สั่งสมพวกนี้เสนาสนะแบบนี้ไว้ นะเราไม่เคยได้ทำบุญชนิดนี้อ้าวปลื้มใจแล้วเราได้ทำบุญชนิดนี้ อ่าบุญสร้าง เสนาสนะก็ตามสร้างถนนก็ตามสร้างอะไรก็ตาม มันจึงทำได้ตลอดทำได้ด้วยคิดถึงกุศลจิต นะ พวกเฮาเฮ็ดนี่คือกันนี่คิดถึงกุศล ปัดกวาดเช็ดถูคิดถึงกุศลตลอด นะเป็นกุศล ถ้าเฮายังเกิดอยู่เกิดชาติหน้าสิผิวพรรณงามเด้ดิ นะแม่นบ่แต่ก็บ่เอาละเกิดชาติหน้าผิวพรรณงามมันจะงามบ่งามก็สร้างหัวมันแต่มันงามอยู่ดอก เพราะว่าอานิสงส์ในการปัดกวาดเช็ดถูล้างถ้วยล้างจานนี่ล้างเช็ด เก็บขยะกวาดลานวัดพวกนี้ ส่งผลให้เกิดในภพชาติผิวพรรณงามผิวพรรณ สดใสน่าดูน่าชม นะเมื่อมันสะอาดเนี่ยก็น่าดูน่าชมเนาะพื้น ปัดกวาดเรียบร้อยโอ้น่าดูน่าชมพื้นนี่น่าดูน่าชม คนนั้นก็จะเกิดเป็นคนมีผิวพรรณน่าดูน่าชมแต่สกปรกเลอะเทอะอยู่หน้าเบิ่งบ่ บ่เป็นตะเบิ่งนี่เนาะ เฮือนซ่านก็ตามอิหยังก็ตามแต่สกปรกอยู่บ่เป็นตะเบิ่งแต่คนมักเฮ็ดสกปรกได้แปลกเด้ คนที่ชอบทำสกปรกเกิดชาติต่อไปก็เกิดผิวพรรณไม่ดีผิวพรรณสกปรก เฮาก็เบิ่งว่าโอ้ คนบางคนเกิดมานี่ มีแต่ตุ่มมีแต่ไฝมีแต่ฝ้ามีแต่แนวด่าง เต็มตัวหรือมักเฮ็ดแนวด่างๆไว้ให้คนอื่น เนี่ยมันเป็นจังซั่นเด้มันสกปรก แต่คนสะอาด ก็ได้อุปนิสัยสะอาด แต่เราไม่ต้องการละ ต้องการบุญนี้เกื้อหนุนให้สู่มรรคผลนิพพานนี่มันจะไปอย่างนั้น ถ้าเราเห็นโทษในวัฏสงสารนะเห็นทุกข์ แต่ถ้ากิเลสยังหมดยังไม่หมดมันยังไปถึงมรรคผลนิพพานไม่ได้มันก็ต้องไปเกิดอยู่ดีมันก็ได้ผิวพรรณดีอยู่ดี มันก็ได้เกิดมีโภคทรัพย์ใหญ่อยู่ดีเพราะว่าเมื่อเราให้ทานอยู่ นี่มันเป็นอย่างนั้นมันมันเป็นเครื่องเกื้อหนุน ในวัฏสงสาร เอาไปเฮ็ดเอาเด้อไปเบิ่งเอาเด้อไปจอบเบิ่งใจเจ้าของ น่ะ แมงวันมาตอมหูตอมตาแน่แน่แน่นี่ เบิ่งใจเจ้าของ นี่ อาจจะมาไปนั่งอยู่ในป่าในดงนี่มันฝึกมากนะ นั่งตากแดด หนาวขนาดนี้ก็นั่ง นู่น เอาหนาวหนาวนี่แหละมาให้มันน่ะเจ็บก็นั่งดูนั่งดูเจ็บนี่แหละ เจ็บก็นั่งดูตลอดคือมันได้ฝึกตลอด นั่งอยู่ในป่าในดงเดินไปนี่แม่งขี้นาคมาตอมตาตอมหู ป่าให้มันแย่แย่แย่กินขี้ตาอยู่นะเอามึงอยากกินกิน บ่ปัด บินเขายางไตเขาหูหูดังมึงเขาเกือบลึกซักออก มันบินเขาหูพุ่นเขาควากควากควากอยู่ข้างในมัน ฮะ จะเฮาเนี่ยแค่มันบินอยู่ข้างๆหูก็รำคาญแล้วมันบอกว่าต้องไตเด้ จับเบิ่งผีเบิ่งข้างใน เอาแล้ว ยิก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 ข้างในปัดแม่ปัดแม่ ฮะ งั้นบอก หวงมันหวงเบิ่งอารมณ์ ฮะตัวนี้หนักที่สุดเลยเบิ่งแม่งขี้นาคบนหูนี่ ลองเบิ่งที่ล่ะแม่งขี้นาคบนหูบนหูดังนี่บนจมูกปาให้มันกินเลยเนี่ยให้มันแทะนี่ โอ้ย มวนก็ยังเบิ่งจิต อย่ายงไปต้องไปเฮ็ดบ้างเด้อ แกได้ยินข้างๆหูขอแน่สิต้องข้านแล้วเดี๋ยวมาเนี่ย นี่มันไม่ธรรมดานะ จนนั่งเออแปลกเว้ย เรา แมงขี้นากมันไต่ เข้าไปมุดกิน จับเบิงตัวนี้ เออจิตนี่ จะออกไป รำคาญก็ได้จะบ่ออกรำคาญก็ได้ บัดนี้รำคาญมันเป็นตัววัฏฏะนี่จะไปรำคาญมันที่หยังมัน มันเบิ่งไปเบิ่งมาในที่สุดมันก็อยู่สบายบัดนี้แม่ขี้นากตอมหูก็สบาย เขาจะบอก เนี่ยแต่พักหลังมากับปัดอยู่ดอกไอ้ ปะให้มันเจาะแก้วหูเรียกหูหนวกอีก อืมยุ่งกิน ไม่นั่งให้ยุ่งกิน พุ่นอยู่ในป่า อยู่อุทยานแห่งชาติผาน้ำทบ ป่านี่ป่าดงเลยหน้านี้นี่ ยังมีนั่นอยู่นะยุงก็ นั่ง โอ้ยุงแต่ละตัวมีตัวใหญ่กัดเจ็บพร้อม มันบินมานี่ อ้าวนั่งให้มันกินเบิ่งอ่ะ ข้างในมันก็ปรุงเป็นมะเร็งเป็นมาลาเรีย เป็นไข้เลือดออกนะ ตัวกระซิบเนี่ยมันไข้เลือดออกมาลาเรียมาลาเรียนี่แหละ มันกระซิบเพราะอะไร ก็มันหวงกาย กลัวมันกลัวจะป่วยเป็นไข้แล้วมึงไม่ไข้เหรอถามเจ้าของต่อเลย ฆ่าเจ้าของอีกอ้าวแล้วมึงไม่ไข้เหรอลองยุงไม่ต้องกินมึงก็ไข้ไหมในอนาคตไข้ อ้าวให้มันไข้ตอนนี้เพื่อจะดูบักหานี่ ภาวนาว่าเจ้าของถ้าเขาเป็นผู้หญิงกับอีหานี่ก็จะบอก สอนเจ้าของอีหานี่ สอนเจ้าของกับบักหานี่ผู้ชาย มันจึงเอาอยู่ได้นี่ก็เรียกว่าอบรมตนสอนตนการภาวนาคือการสอนตน ถ้าตนไม่เตือนตนแล้วใครจะเตือนเห็นไหม การฝึกตน จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้มันสงบ อืม อ่ะเดี๋ยวให้พรละ